เสร็จแล้วจ้า ลายแมงมุม ยักษ์หรือไส้มะตูม ของแม่ออนนะคะ สีเหลืองดอกคูณ สวยมากเลยนะคะ อกสี่สิบนะคะเพื่อนๆแต่ผ่าอกนะคะผ่าอก อ่าเราจะถักมาถึง อ่าเราถักข้างล่างนะคะถักข้างล่าง อ่าหนึ่งดอกสองหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะคะ หกตัว อ่าอ่าแล้วก็จะมาใส่ อ่าลายเท้าตุ๊กแกนะคะหรือว่าพัดซ้อนพัดใหญ่ตรงริมนะคะตรงริม แล้วตรงคอนะคะตรงคอแม่อ่อนก็จะใส่เท้าตุ๊กแกเล็กๆเล็กๆเล็กๆลงมานะคะลงมา อ่าลงมาจนจนสุดกับอ่า อ่าชายนะคะจะเป็นโบนะคะโบแม่อ่อนก็จะนำอ่า แมงมุมนะคะแมงมุม อ่า ทีละตัวละตัวละตัวนะคะ <laughs> แมงมุมตรงโบนี้ก็คือห้าตัวแมงมุมนะคะห้าตัวแมงมุม <laughs> หรือว่าห้าตัวไส้มะตูมนะคะ อ่าตรงนี้นะคะอยากนำเสนอว่า อ่าลายนี้ อ่าทำเสื้อแล้วก็โอเคนะคะสวย แล้วทีนี้มาดูส่วนแขนนะคะส่วนแขน ส่วนแขน อ่าที่แม่ออนเรียกว่า อ่าแขนดอกลำโพงนะคะ แขนดอกลำโพงตัวนี้เราจะวิ่งแขนมาจาก อ่าบนหัวไหล่เลยนะคะอ่ามาสุดตรงตรงข้อศอก อ่า ดอกอ่า ลาย แมงมุมนะคะ อ่าที่ รอบตัวรอบแขนนี่ที่ห้าตัวนะคะห้าตัว ความยาวความยาวคือสี่ตัวนะคะความยาวคือสี่ตัว แล้วมาถึงข้อศอกนะคะมาถึงข้อศอกแล้วแม่อ่อนก็จะมาใส่อ่าพัดนะคะ พัด พัดอีกจากข้อศอกลงมาถึงข้อมือเราเลยนะคะอ่าแล้วก็อ่าแม่อ่อนก็จะมาใส่ อ่าพัดเล็กแตกพัดเล็กไปด้วยแล้วก็มาใส่ อ่าสลับไปที่ลายเท้าตุ๊กแกด้วยนะคะ แต่นี้สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ อ่าแม่อ่อนก็อยากนำเสนอนะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามได้นะคะในช่อง YouTube ของแม่อ่อนงานถักโคเคนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ออนจะให้ดูแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลัง นี่นะคะ คือแผ่นหลังของเขา นะคะ อ่า ตัวนี้หุ่นหุ่นก็จะอยู่ที่สาม สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสามนะคะ แต่เสื้อก็จะอยู่ที่อกสี่สิบนะคะ ก็เลยต้องแบบก็หลวมๆนิดนึง นะคะ หลวมมากที่เรา ผูกเอวไว้ก็ยังยังหลวมอยู่นะคะ อ่า ตรงนี้ เห็นไหมคะ สวยมาก ลายนี้สวยนะคะ ใครสนใจก็เอาไปถัก เป็นลายเสื้อก็ได้หลายรูปแบบนะคะ ได้หลายรูปแบบ แต่ลายของเขาเราเราจะเราจะลดลาย ลดยังไงเพิ่มยังไงให้ให้เขายังเป็นลายอยู่นะคะ นี่คือโจทย์ที่เราต้องต้อง ต้องเรียนกันต่อนะคะ <laughs> ในส่วนตัวของแม่ออนแล้วก็ถักแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ ชอบมากนะคะ ในส่วนตัวลายลายชัดเจนนะคะ ลายชัดเจนแล้วก็สว่าง สว่างไสวนะคะ อ่า ลูกค้าคุณพี่ที่เป็นมาดามที่ ต่างประเทศนะคะ ประเทศเบลเยียม อ่า พี่เล็ก ก็ว้าวนะคะ ชอบมากนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะ ก็เลย อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราต้องโชว์ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราต้องโชว์ เราต้องอวดนะคะ เราต้องอวด เป็น เขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียม <laughs> เป็นธรรมเนียม เป็นสไตล์ของแม่ออนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องวิ่ง อ่า วิ่งลาย วิ่งลายเท้าตุ๊กแกมา ตรงอ้อมเลยนะคะ แต่ตรง ตรงชายแม่ออนก็จะใช้ อ่า เท้าตุ๊กแกเล็กนะคะ วิ่งตรงรอบคอมาถึงตรงนี้นะคะ อ่า ความสวยมีไว้แบ่งปันนะคะ อ่า ใครสนใจก็ติดตามแม่ออนได้นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็กลุ่มแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ อ่า สวยๆมากๆเลยนะคะ อ่า สวยมากเลย <laughs> สวยค่ะ สวย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ